เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาเปิดการ์ดของทีมการท่าเรือกันนะครับเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยครับผมก็ยังไม่ได้เปิดเลยเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะครับ1กล่องนะครับจะมี18ใบนะครับก็จะการันตีลายเซ็น2ใบนะครับในกล่องนี้นะแล้วก็จะมีการ์ด rare ของเขาคือสีทองนะครับจะมีแค่10ใบในรอบผลิตแล้วก็การ์ดสีดำจะมีแค่1ใบเท่านั้นนะครับในรอบผลิตแล้วก็ rare อีกอันหนึ่งก็จะเป็นบิ๊กแบงแล้วก็จะเป็น บ้านเกิดของนักเตะนะครับพื้นหลังจะเป็นบ้านเกิดของนักเตะนะครับก็เนี่ยนะครับมาดูกันว่าเราจะ ได้การ์ด rare ไหมวันนี้นะครับไป มาแล้วนะครับ มาดูกันเลยนะครับใบแรกเป็น blade card นะครับบูโตรสนะครับ ไปดูด้วยกันไปเลย ใบ2เป็นจตุรพัฒน์นะครับ3ธีรศักดิ์เผยพิมาย4เฉลิมศักดิ์อักขี5เจนภพโพขี6บดินทร์ผาลา ธนบูรณ์ก็มา ไป ปกรณ์ก็มีไป อัสนาวี กัปตันทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ ไปปุ๊บอัสนาวี เป็น action ถ่ายรูปนะครับ ไป ก็มี action การดีใจของ เควินดีโรมรัมนะครับ ไปก็จะมีนี่ action ของ บดินทร์นะครับ ปึ๊บแล้วก็เป็น รวมทีมนะครับ เป็นของบดินทร์ผาลานะครับลายเซ็นออกแล้วเป็น บดินทร์ผาลานะครับลายเซ็นลายแรก เป็นของชัยพิพัฒน์นะครับเป็นของชัยพิพัฒน์นะครับลายเซ็นนี้ ก็ยังไม่ใช่การ์ด rare นะครับอันสุดท้ายเป็นมาดามแป้งนะครับโอ้โหรอบนี้เราไม่ได้การ์ด rare นะครับทุกคนนี่นะครับก็ได้มา2ลายเซ็นนะครับผมเป็นบดินทร์ผาลากับชัยพิพัฒน์นะครับโอ้โหการ์ด rare ไม่ออกเลยนะครับรอบนี้เกลืออีกแล้วนะครับผมก็ เพื่อนๆคนไหนที่สั่งไปก็อย่าลืมเอามาโชว์กันนะครับใครได้การ์ด rare ก็เอามาโชว์กันด้วยนะโอ้อยากได้มากคือเห็นก็น่าเก็บสะสมเลยนะครับสวยๆเยอะเลยการ์ดพวกการ์ดบิ๊กแบงพวกการ์ดสีทองพวกการ์ดดำเนี่ย น่าเก็บมากใครได้ยังไงก็อย่าลืมมาโชว์กันนะครับผมส่วนผม <laughs> การ์ด rare ไม่ออกแต่ก็โอเคได้บดินทร์